สวัสดีครับหำตรง Channel ครับ มื้อนี้มี ควายพ่อพันธุ์ดอนใหญ่ มานำเสนอพี่น้องนะครับเนาะอู้ใหญ่หนาครับพี่น้องนี่ เบื้องคอเพิ่น เพียงกันเบิดกับหลัง ควาย แบบพ่อพันธุ์ ตัวหนึ่งครับที่ที่ที่แบบว่าคนบ่ฮู้จักซื่อๆเด้แต่ว่าแถวบ้านเพิ่นกินได้เบิดแล้วเพิ่นซื้อกันเบิดแล้วครับ แขวคู่สามขึ้นทะเต็มนะครับ สี่ปีกว่าสี่ปีกว่าครับ ความสูงเพิ่นร้อยห้าสิบห้าเด้อพี่น้องเด้อร้อยห้าสิบห้าเกิดจากแม่ร้อย แม่เพิ่นร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบหกนี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับเด้อแม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรนะครับ ควายตัวนี้ พอเพิ่นเป็น แก้วฟ้าเด้อครับลูกซ้ายเป็นตัวนี้เป็นลูกซ้ายของแก้วฟ้าครับ เบื้องหน้าตาคือพอว่าวงเขา นี่ครับแข้งขา บักเผาใหญ่ๆคอตันๆหนาๆพี่น้องเฮ้ยอ่อนซ้อนให้หูบิด เบิ่งตาเบิ่ง เงา เพิ่นยืนบ่งามซื่อๆเด้เพิ่นบ่ได้เคยจัดท่าซื่อ เพิ่นเป็นพ่อพันธุ์แบบผสมจริงน้ำบ้านนะครับ กกหางใหญ่ถ่ายใหญ่ไข่ตรงนะครับ ใหญ่ๆพี่น้องใหญ่ ความสูงร้อยห้าสิบห้านะครับอายุสี่ปีกว่านะครับผม มุมนี้ย้อนแสง ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ผู้ใดสนใจมาเอาเป็นไปเพาะเอาไปเป็นเฮ็ดนอเฮ็ดแนวไปเป็นคุ้มฝูงควายเผือกควายดอนได้เด้อครับเด้อตัวนี้ สุดยอดเลยครับ หนาไงตัวจริงไงครับ แม่ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบหก พ่อเป็นแก้วฟ้าเพิ่นเป็นลูกชายของแก้วฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใหญ่ใหญ่ครับ ราคานะครับราคาเปิดไว้หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นราคาเปิดนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน โทรมาต่อรองกันได้ครับลดได้ ต่อรองกันได้เพราะว่าเป็นราคาเป็นราคาเปิดไว้ ให้พี่น้องต่อรองคือเก่านะครับผม บ่ไก่บ่ไก่คุยกันส่งได้ฟรีครับผม เอาสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหมากกระแรงเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับผมอุ้ย ลืมเบอร์โทรแล้วนี่ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ดครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม เจ็ด สี่ ห้า ห้า เจ็ดครับ โทรมาสอบถามเลยพี่น้องเด้อ โอเคครับสวัสดีครับผม